สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่พระธาตุยาคูนะครับ ก็วันที่หกถึง สิบเท่าไหร่เนาะจำไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นให้ดู จะมีงานมาฆปูรณมีบูชานะครับ ที่พระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสยนะครับ นี่ จะเป็นทะเลทุงนะฮะ นี่นะครับ เป็นทะเลทุง ใหญ่ที่สุด ในภาคอีสานนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพระธาตุยาคู นะครับ นี่ ตอนนี้มันย้อนแสงสักหน่อย นะครับ น่าจะหกถึงสิบหกนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่นะครับ กลางคืนนี่ทุงนี้จะย้อมไฟนะครับ ย้อมไฟสวยๆเลยนะครับ มาถ่ายรูปได้ นะครับ นี่ครับ จะมีเสาไฟเอาไว้ย้อมนะฮะ นี่นะครับ ทีมงานก็ กำลัง set up ระบบไฟไว้นะครับ งานจะเริ่มวันที่หกนะครับ หกถึงสิบหกนะครับ อ่า นี่ตรงนี้นะครับ ถนนนี่ก็จะย้อมเป็นสี เป็นสีสันนะฮะ เป็น colorful rainbow colorful ไป นะครับ นี่ข้างหน้าเราก็จะเป็น พระธาตุยาคูนะครับ แล้วก็จะมีการแสดง light and sound แสงสีเสียงนะครับ ครับสวยๆเลย นี่นะ จัดยาวมากหกถึง หกถึงสิบหกนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่เป็นทะเลทุงนะครับ สวยมากนะครับ นี่ ก็ มาเที่ยวชมงานได้นะครับ พระธาตุยาคูนะครับ นี่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดจะเดินทางมาเที่ยว เดี๋ยวอัปเดตให้ชมไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ